Xigmatek ยังอยู่นะครับผม นะ วะอะลัยกุมสลามได้ยินนะครับ Xigmatek ยังอยู่ นะบ้านเราอาจจะดูเหมือนเงียบๆหรือบางทีไม่มีใครเอาเข้ามาขายแค่นั้นเองก็ยังคงเน้นในส่วนของตัวเคสนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์จาก Xigmatek ซึ่งมีเคสหลากหลายตัวไอ้นี่ก็เดินบังอยู่นั่นแหละพอจะถ่ายตรงไหนก็มาบังตรงนั้น ลองดูนะครับ นี่ก็หน้าตาเอามาให้ดูกันแบบสั้นๆสำหรับเคสจากทาง Xigmatek เทรนขาว นี่ตามยุคสมัยเลย เทรนขาวเพียบแล้วก็ power supply นะครับให้ดูข้างในโอ้กล่องดูดีขึ้นในยุคนี้ ใช้อะไรเนี่ย Alpha มี AIO ต่างๆ สำหรับ power supply คลับคล้ายคลับคลาเห็นไหมตามที่บอกนะครับ ตัว power supply คุณอาจจะแบบ หรือตัวนี้ Odin ดีไซน์แบบออกแนวเรียบหรูนะครับ cooler ผลิตภัณฑ์ที่คุ้นเคย เล็กน่ารัก นี่Killer Pro AIO สายที่เป็นฟรุ้งฟริ้งกรุงกริ้ง จัดไป นี่คืออะไร Starlink ของอีลอน มัสก์หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ แล้วก็พัดลมแบบ magnet เทรนกำลังมาตอนนี้ไม่ต้องลากสายให้รกรุงรัง อ๋อมันคือ Starlink เมื่อตะกี้นั่นเองแม่ตั้งชื่อซะ นี่นะครับแล้วก็อันนี้ โอ้โหนี่บอกเลย ถูกใจสายกรุงกริ้งฟรุ้งฟริ้งชัวร์ magnet ด้วย Starlink Ultra นะครับ แล้วก็สาย24 pin RGB แม่ สุดจริงๆนี่ Neon Aqua ใครชอบ ว้า ตกใจอย่างแรงโอ้ จี๊ดจริงๆแม่ ตอนนี้นี่ต้องใส่จริงๆแล้วต้องใส่ Starlink Ultra นะเป็นอะไรที่แบบ มันเนียนสุดๆเหมือนกับวันนี้นี่แบบนี้ มันจะเข้าเซตกันสุดๆเลยล่ะนะครับแล้วก็มีอะไรอีกบ้างไหมมีเคสอีกนิดนึง ง่ายๆดิบๆแบบนี้แหละโอเค ก็คงจะเป็นตัวที่คุ้นเคยไม่เข้าไปเจาะอะไรมากแล้วนะครับก็น่าจะแค่นี้แหละสำหรับผลิตภัณฑ์จากทาง Xigmatek เดินผ่านก็พาเที่ยวด้านหน้าโน่นอกตัวเดี๋ยวเข้าไปทักทายนิดนึงแล้วกัน